สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพามาทำดอกกุหลาบมารีนค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ความหมายดีมากนะสำหรับดอกกุหลาบมารีนนะคะ มาเรามาดูค่ะริบบิ้นมีที่2ส่วนค่ะ ตัวยาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่40เซนติเมตรค่ะ ตัวสั้นอยู่ที่15เซนติเมตรนะคะ เรามาจับตัวยาวค่ะทำก่อนเลยเนาะใช้ริบบิ้น4เส้นนะคะ พับเข้ามาค่ะ10เซนติเมตรค่ะ เส้นที่1ออกมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ลอดกลางเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ไว้ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วใส่ตังเหรียญค่ะ อันนี้พับตามความถนัดได้เลยนะคะ ถนัดด้านไหนก็พับได้เลยค่ะ แต่ขอให้เส้นสุดท้ายค่ะ มาสอดเข้าเส้นแรกค่ะ แค่นั้นเป็นพอค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะทำอีกรอบนึงค่ะ เพื่อความแน่นหนา เพื่อความกระชับนะคะ กลับด้านค่ะอีกรอบนึงพี่พรจะทำเส้นข้างบนค่ะจับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนค่ะ หมุนรอบนึงค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ขออนุญาตหมุนด้านจับอย่างนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประคองกลีบมาค่ะ ให้อยู่ในช่องของริบบิ้นพอดีค่ะน้องจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวที่2ค่ะ หมุนไปทางด้านขวาค่ะ หันมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนลักษณะนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นค่ะ ให้น้องเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ตัวที่3ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้ง4มุมแล้ว เรามาทำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราจะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งค่ะ ด้านหนึ่งเป็นตรงนี้ค่ะ เราจะไว้ข้างล่างค่ะ เส้นสีขาวค่ะ สอดไว้ข้างล่างค่ะ อันนี้พี่พรตัดเผื่อนะคะ ตัดเผื่อให้สำหรับมือใหม่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จับคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คู่ที่2ค่ะ ประกบคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ค่ะ ประกบคู่ที่2ค่ะ คู่ที่4ประกบคู่ที่3ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ประคองค่ะ ใช้มือข้างล่างหมุนค่ะ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายประคองข้างบนค่ะ เราหมุนแค่รอบเดียวนะคะ รอบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ นิ้วก้อยนิ้วนางค่ะ จับแล้วก็เอาสีส้มมาก่อนค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวา หันริบบิ้นค่ะ หงายเข้ามาหาตัวเองแล้วก็สอดเข้ามุมนี้ค่ะ น้องจะติดข้างล่างนะ ยกกลีบข้างล่างขึ้นนิดนึงนะคะ น้องก็จะโผล่มาได้ค่ะ เราจะปล่อยสีขาวไว้ก่อนนะคะ เราจะทำสีส้มก่อนค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กลีบมันเท่ากันค่ะ ไม่เชิงว่ากระชับมากนะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะทำริบบิ้นสีขาวค่ะ จับริบบิ้นค่ะ ประกบค่ะ เส้นหนึ่งเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามเส้นที่สี่ค่ะ ก็หมุนแค่รอบเดียวค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เหมือนเคยเลยค่ะ เหมือนเดิม ไปทางขวาก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็ สอดเข้ามุมนี้ค่ะ น้องจะโผล่มาข้างล่างนะ ระวังกลีบตรงนี้ด้วยนะคะ หมุนค่ะ ตัวที่สองค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่พอขออนุญาตใช้เนี่ยนะคะ จะคล่องตัวกว่านะคะ ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงให้ทั้งสี่กลีบมันเท่ากันนะคะ กลีบนี้ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะคะ เป็นลักษณะนี้นะ น้องจะมาลักษณะนี้นะคะ พอได้แล้วค่ะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกกุหลาบมารีนค่ะ ฝากกดติดตามลายใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ